สวัสดีครับทุกท่าน ผมจะมาดูครับอ่า saitama นะครับให้ด้วยผมด้วยก็คลิปนี้นะครับ ถ้าคนไหนผมเซ็นเซอร์ชื่อไว้นะครับผมนะ ก็จะมีโลโก้ของผมนะครับ ผมจะวางโลโก้ไว้นะครับสำหรับสมาชิกสมาชิกช่องนะครับ ที่สนับสนุนผมนะครับ เป็นรายเดือนนะครับ ผมก็เดี๋ยวจะมีอะไรเดี๋ยวก็จะ จะจะทำแล้วก็จะคิดว่าจะคงดึงเข้ากลุ่มนะครับเร็วๆนี้จะดึงเข้ากลุ่มดีกว่าแล้วนะครับ เพราะว่าอาจะไม่ให้ดูผมแบบเปล่าๆแล้วเราอาจจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารในกลุ่มกันดีกว่านะครับ เพราะว่า ความสำคัญนะครับ อาจจะต้องยกไว้อีกระดับหนึ่งสำหรับคนที่เขาสนับสนุนผมอย่างจริงจังนะครับ ผมก็จะมีเป็น step นะครับ เดี๋ยว step นี้ผมจะมา เอ่อจะมาดูครับไอ้เขาก่อนนะครับนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในกลุ่มเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าทำไมผมเพิ่งรู้ว่าทำไมคนชอบเข้าอยู่ในกลุ่มกันนักหนา คือชอบชอบอยู่ในกลุ่มทุกคนถามว่ามีกลุ่มไหมมีกลุ่มไหนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าในกลุ่มเนี่ยเขาทำกันรูปแบบไหนนะผมเองก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์นะผมในรายกลุ่มในเรื่องของของคริปโตเคอเรนซีนะครับแต่แต่ถ้าเกิดว่าเราจัดกลุ่มขึ้นมาแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมกลุ่มผมเนี่ยแบบฟรีๆผมสร้างขึ้นมาหลัก สามสี่ร้อยคนหลักพันคนแบบเนี้ยสร้างมาเป็นสิบครั้งผมลบทิ้งหมดเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าแค่ไอ้กดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์อ่านไลน์ทุกคนแม้แต่สติกเกอร์ก็ยังไม่ส่งให้ผมนะครับก็ผมคิดว่ามันอยู่อยู่แบบแบบนี้มันมันไม่ค่อยโอเคนะครับแล้วดังนั้นผมเอาเวลาไปให้ความสำคัญกับกับแบบอื่นดีกว่านะครับแต่ตอนนี้เขาสนับสนุนสนุนผมเนี่ยนั่นหมายความว่าเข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 าเจียดเงิน เงินของเขามาเพื่อที่จะ สนับสนุนผมหมายความว่าผมก็ต้องให้ความสำคัญกับเขาก่อนนะครับพูดกันตรงๆนะครับเดี๋ยวผมจะ ลงคลิปก็จะได้ไม่พลาดคลิปเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเพราะว่าบางครั้งผมลง YouTube เนี่ย ผมจะลงแบบวันหนึ่งเป็นสิบคลิปห้าคลิปหกคลิปทุกสถานการณ์แล้วผมก็ลงไปแบบคือลงอะครับลงตลอดเวลาแต่คนไหนที่อยู่ในกลุ่มอาจจะได้รู้ว่าผมลงไปกี่คลิปแล้วในแต่ละวันก็อาจจะได้ดูได้ช่วงทันทีนะครับผมและอาจจะได้ดูทั้งวันก็ได้สิบคลิปก็ว่ากันไปสองคลิปสามคลิปแต่ยังไงก็เวลา YouTube เนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ไล่หาก็คุณดูตอนไหนก็จะเด้งเป็นคลิปล่าสุดถ้าเกิดคุณดูแค่วันนี้วันเดียวแค่สองทุ่มอ่ามันก็จะเด้งแค่หนึ่งหนึ่งหนึ่งคลิปล่าสุดของผมแต่ไม่ได้ดูคลิปตั้งแต่ตอนเช้าตอนเที่ยงแปดโมงเก้าโมงสิบโมงหรือเที่ยงคืนนะครับนี่คือประมาณนี้มากกว่านะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมผมก็เพิ่งเริ่มสร้างที่ ให้ทุกคนสมัครเป็นสมาชิกต้องได้ก็ก็เมื่อมาประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับผมหนึ่งเดือนเองขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ใหม่นะครับหลังบ้านผมมองเห็นนะครับว่าใครใครทำอะไรอยู่นะครับผมคนไหนที่พิมพ์พิมพ์ด่าผมแล้วแล้วก็ลบออกนะผมก็มองเห็นหมดนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวจะไปดูกราฟของตัวนี้ให้นะครับผมชื่อ saitama นะครับผม saitama นะครับ saitama ก็ผมขอดู time frame ใหญ่ก่อนนะว่าเราลงทุนแบบไหนเราต้องดู time frame ใหญ่ก่อนนะครับ time frame ใหญ่ถามว่าลงอีกไหมนะครับ ก็ ถามว่าลงไหมมีโอกาสลงนะครับถ้าดู time frame ใหญ่ก่อนนะครับ อ่าถ้าขึ้นด้วยกระแสก็อาจจะลงเพราะหมดกระแสก็ได้นะครับดังนั้นแล้วถามว่าจะลงตรงไหนนะครับคิดว่า สามศูนย์ผมไม่ค่อยได้ใช้ครับในนี้ไม่ค่อยได้เทรดนะครับไม่ค่อยได้ดูเลยนะครับผมนะก็ถามว่าลงได้ถึงไหนถ้าผมมอง time frame week เอาดู time frame เดือนก่อนแล้วกันนะครับ time frame เดือนผมดูไม่ได้ ผมใช้ตรงไหนตอนนี้ตอนนี้ผมไม่ค่อยใช้นะครับเพื่อนๆโอเคผมไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับในนี้ตัวผม ผมก็จะดู time frame week แล้วกันนะ time frame week แต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสลงตรงไหนปลายไส้ก็ตั้งรับอยู่โซนนี้ สามศูนย์สามหมื่นเก้าร้อยสิบเก้าแล้วก็ตีว่าสามหมื่นสามหมื่นตรงนี้นะครับประมาณสามหมื่นอ่าดูตรงนี้เป็นหลักนะครับเพื่อนๆประมาณสักโซนนี้สามหมื่นนะครับแนวรับสามหมื่นแล้วกันนะแนวรับสามหมื่นถ้าผมวัดจากตรงนี้ไปแต่ต้องไปดูเดี๋ยว time frame ย่อยว่าเป็นยังไงในโซนนี้เอาโซนนี้นะครับหนึ่งสองแล้วก็สามถ้าเกิดมันลงนะประมาณสามหมื่นพอดีนะครับผมสามหมื่นเก้าร้อยประมาณสามหมื่นเก้าร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปดู time frame ย่อยให้ว่ามีโอกาสลงมาถึงหรือเปล่านะครับว่ามีโอกาสลงมาถึงหรือเปล่าดู time frame ของ day ว่ามีการกลับตัวหรือเปล่าโอเค day ก็สวยงามนะครับ day ก็ลงมาแถวแนวรับนะครับแนวรับถ้าเป็นผมจะเข้าไหมวันนี้ผมเข้าแล้วนะครับถ้าเป็นผมนะถ้าผมยังไม่มีของนะครับวันนี้ผมเข้าแล้วนี่คือความรู้สึกส่วนตัวแต่อย่าเอาไปตัดสินใจนะเพราะผมสันนิษฐานว่านี่คือโซนรับใช่ไหมครับอ่ารับอยู่สามหนึ่งเก้าเก้าแปดมันก็ต้องเด้งขึ้นเป็นแบบนี้ อ่านะครับ แล้วเพื่อนๆจะคิดยังไงต่อตรงนี้แล้วราคาตรงนี้แล้วสาม หกหกหนึ่งหกเพื่อนๆคิดว่ามันจะลงต่ออีกนิดนึงไหมอ่าหรือว่าตรงนี้แล้วก็จะกลับตัวได้หรือเปล่าอ่าโอเค แต่ ถ้าเราไปดู time frame เล็กนิดนึง เอช หนึ่งอ่า เอช หนึ่งกลับตัวแล้วใช่ไหมครับอ่า เอช หนึ่งกลับตัวแล้วแสดงว่าเขาอาจจะ ราคานี้ก็ไม่น่าเกลียดนะนี่คือเราพูดกันตรงๆนะครับพูดกับแบบเพื่อนบอกเพื่อนนะครับราคานี้ไม่น่าเกลียดแล้วนะครับจะรอยนิ่งกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นแล้วเราก็ต้องสันนิษฐานด้วยว่าตัวนี้จะเป็นแท่งเทียนลักษณะของการกลับตัวแบบนี้หรือเปล่านะครับแบบนี้หรือเปล่าแบบนี้กลับตัวลงนะครับแต่แสดงว่าเป็นเปลี่ยนเทรนเขาต้องขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับแท่งราคานี้สมมติว่ามีเงินสักหนึ่งหมื่นบาทหรือว่าหนึ่งร้อยบาทแล้วกันนะครับหนึ่งร้อยบาทผมจะเข้าก่อนแล้วประมาณสักหกสิบแล้วนะสำหรับผมนะหรือว่าแปดสิบเลยแต่สำหรับบอกคนอื่นว่าไม่เป็นไรครับเข้าก่อนสักสิบบาทก่อนก็ได้ อ่าถ้าลงมาอีกก็ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบหรือเข้าก่อนห้าสิบลงมาอีกสักพักหนึ่งก็ห้าสิบแล้วก็รออย่างเดียวรอโซนนี้ถ้าแพ้ก็คัดทิ้งแล้วก็รออย่างเดียวก็ถือจบยาวๆไปเลยถ้าเกิดว่าพื้นฐานมันดีจริงมันก็ดีดกลับไป สี่หมื่น นะครับดังนั้นแล้วผมมาดู time frame เอ็ม ห้า ที โอเค เอ็ม ห้า ที ก็ตวัดขึ้นมานะครับ เอช หนึ่ง ก็ตวัดขึ้นมาอาจจะตวัดขึ้นมาไม่แรงมากนะครับตวัดขึ้นมาไม่แรงมากแต่ผมคิดว่าน่าจะไปได้นะครับน่าจะไปต่อได้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับผมนะครับคิดว่า saitama นะครับข้อศูนย์ฉาหายหรือเปล่านั้นผมไม่รู้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ดตัวนะครับศูนย์ เจ็ดตัวตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเข้า OKEx หรือเข้ากระดานไหนบ้างเพราะผมไม่ได้ติดตามข้อมูลแต่ทุกคนว่าเป็นกระแสเพราะว่าอะไรเพราะยิ่งคนพูดหนักพูดเยอะมากสุดท้ายคุณก็โดนตรงนี้ครับ คุณก็ดูตรงนี้เลยนะครับผมผมเคยเข้าผมจำได้ผมเข้ามากี่บาทนะครับผมออกออกซะก่อนออกนานแล้วนะครับอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยแล้วตอนนี้ถ้าเราเข้าเราจะแพ้แค่ทำไมแพ้แค่เวลาครับผมว่าดิ่งขึ้นไปถ้าลงก็ไม่มากแล้วอ่าสมมติว่าตอนนี้คนที่ซื้อตรงนี้ หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้เหลือประมาณสัก สองพัน แต่คนที่ซื้อด้วย หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยถ้าแพ้แพ้แค่ สองพัน แต่ชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ แปด แปดพัน เป็น หมื่นแปดพัน ก็ว่ากันไปนี่คือหลักการและมาเซ็ตนะครับเอาเป็นว่าถ้าเป็นผมผมเข้าแล้วสมมุตินะครับแต่มาดู time frame เอ็ม ห้า นาทีก็มีโอกาสย่อตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเทรด time frame ไหนแต่ถ้าเกิดว่าให้มันถูกสุดชีวิตแบบไม้เดียวเนี่ยผมคิดว่ามันยากเกินไปนะครับเพราะเราไม่ใช่เจ้าของนะครับไม่มีใครซื้อที่ราคาต่ำสุดไปขายแพงสุดได้มีแต่คนซื้อราคาแพงสุดแพงสุดมาขายต่ำสุดนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้านะครับฝากไว้ให้คิดนะครับคลิปนี้ผมก็ดูแบบผ่านๆนะครับไม่ได้เจาะลึกไม่ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่า time frame day โอเคนะครับถ้าเกิดคุณคิดว่า time frame day โอเคแล้วก็ story มันโอเคผมคิดว่าก็ไม่น่าเกลียดนะครับไม่น่าเกลียดนะครับผมแบบเพื่อนบอกเพื่อนนะไม่ใช่ว่าแบบแบบไปสอนใครนะครับผมเอาแบบสอนเพื่อนนี่แหละนะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ได้หรือว่ารอข้างอีกนิดนึง wave ผมนับไม่เป็นนะครับผมมีแต่ wave ร้อยยี่สิบนะครับก็โดนแบบนี้นะครับหรือว่าจะออกข้างอีกก็แล้วแต่นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ดูสั้นๆผ่านๆนะครับผมนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเราได้คุยกันแน่นะครับยังไงได้คุยกันแน่นะครับคนไหนที่ที่สนับสนุนผมแบบนี้นะครับเดี๋ยวเอาไลน์ไปนะครับเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มแล้วก็แล้วก็จะเริ่มต้นกันเลยนะครับสนุกสนานขำๆนะครับผมแล้วก็พูดคุยกันนะครับพูดคุยกันเดี๋ยวจะไลฟ์จะอะไรก็ว่ากันไปในวางแผนต่อไปอนาคตว่าเราจะลงทุนกันยังไงบ้างแต่ในฉบับที่ผมไม่มีลายเส้นนะครับไม่สามารถที่จะมาเอาผิดผมได้นะครับถ้าเกิดยอมรับด้วยตัวผมเองได้นะครับก็ก็เราลุยกันต่อนะครับยังไงก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับผมนะครับผมลงทุนขาดทุนคุณก็ขาดทุนถ้าเกิดผมกำไรคุณก็กำไรแต่ถ้าเกิดผมขาดทุนผมทนได้แต่คุณขาดทุนเนี่ยผมไม่อยากให้คุณขาดทุนนะครับผมจากใจครับคลิปนี้ก็ยังไงก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับผมก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมถ้าเราไม่ได้ลงทุนเลยมันก็เสี่ยงกว่านะครับผมเงินไว้ใต้หมอนนะครับมันก็เสี่ยงนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับผมการลงทุนเนี่ย ระยะยาวผมคิดว่ามันช่วยเราได้นะครับผมนะช่วยความผันผวนช่วยลดความผันผวนช่วยลดความเครียดนะครับแต่ขอเพียงแค่ว่าสินทรัพย์ที่คุณลงทุนไปเนี่ย มันอยู่กับเรานะครับมันไม่หายไปจากโลกนี้นะครับผมนะครับก็ต้องเรียนรู้และก็หาประสบการณ์ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับจะได้ช่วงทันแต่ไม่ใช่ว่าเห็นตัวนู้นคนนี้ดีคนนู้นว่าดีเหมือนผมว่าตัวนู้นดีตัวนี้ดีไม่ใช่จะก้าวตามทุกตัวนะครับเพราะบางครั้งก้าวตามทุกตัวกำไรจริงผมยอมรับที่ผ่านมาแต่กำไรแล้วอาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลับมาขาดทุนนั้นปัญหาของคุณนะคุณต้องเอาเองนะเพราะคนส่วนมากจะซื้อแล้วขาดทุนก่อนแต่ของผมซื้อแล้วขาดทุนวันเดียวหรือว่าวันสองวันก็กำไรทันทีนี่ผมกล้าที่จะพูดได้เลยนะครับแต่ปัญหาคือพอกำไรแล้วเราไม่ได้ขายแล้วกลับมาขาดทุนนั้นต้องทำด้วยตัวเองผมก็มีบางครั้งครับกำไรเยอะก็ไม่ได้ขายก็มีเหมือนกันก็ยอมแต่ขาดทุนนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ขอทุกคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ